Let's go โอเค มา
ทำอะไร
มันดูด เลือกตัวเลือกตัว มาดูนี่สูตรโกงสูตรโกง
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตั้งค่าไงวะ ไม่ เดี๋ยว กดปุ่ม แล้วก็กด นี่ดู
ยังไงวะ ยังไงวะ
ปุ่ม Turbo ไง
กดยังไงอ่ะ
ตอนไม่มีหรอกเฉพาะจอยนี้เท่านั้นแหละ โกง <laughs> ไป มองไม่เห็นเว้ย
ช่วยกูก่อน
<laughs> กลัวไม่เห็น เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ เออ
โคตรชอบเลยปุ่ม Turbo
โอ้ยมองไม่เห็น ไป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  เฮ้ย ใส่พลังใส่พลัง มันฝากใส่อันนี้ด้วยยังขึ้นแดงแล้ว
อะไรขึ้นแดง
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
เลจี้โลแล้ว ใส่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 
ซ่อมยาน ร้อย
ได้3 ดาว เฮ้ยจำสเปซตะวัน
หืม
บึก
จำการจำนี่เอง ตรงนี้ทำอะไร1,250เลย แกซ่อมยานเลยแต่เรื่อง
ต้องกดปุ่มปะ อ่ะ งั้นฝากด้วย
ไม่แกต้องเข้ามาข้างใน แล้วเราจะต้องเอาไป
มันไม่มันต้องซ่อมยานไง
อีก อ๋อข้างในซ่อม ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น เอ้า มันอยู่ตรงไหนวะที่ซ่อมนู้นเหรอ
โยนมา โยนมา
เอ้ยไป เดี๋ยวไปซ่อมยาน
มาเดี๋ยวอันนี้ให้
ฝั่งนู้นน่าจะหมดแล้วนะ แล้ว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 มาแล้ว4 3กดกดกด เกือบ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยว โอเค
โอ้ยมีเลย
ฝากไว้ฝากไว้ ไว้เยอะ ต้องใช้ต้องใช้
เราต้องใช้นี่
เฮ้ยแบตเตอรี่หมด เดี๋ยวเตรียมกดให้
ไปซ่อมยานก่อนก็ได้ เอ้า
เอ้ยโย ใส่ให้หน่อย
ไปอ๋อ
ด้านขวาหมดแก๊สแล้ว
ช่วยดึงคันโยกหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเข้ามาปิดประตูแล้วก็ ปิดประตูมันกดปิดประตูปิดประตู เออ แล้วซ่อมยาน
เอาช่วยทีช่วยที ใส่เปิดปิด น่าจะพอแล้วมั้ง
เดี๋ยวช่วยยก นี่ช่วยยก
คนมาไว้ในนี้นะ เปิดประตูหน่อยนะอ่ะเรียบร้อยสบายใจ
เดี๋ยว อีกสักสองตาเนาะ
อืม
เล่นให้หายให้เพลินๆไปเล่นเยอะไปเดี๋ยวเครียด เกมนี้มัน เป็นเกมที่เราไม่เคยเห็นกันก่อนในชีวิตแต่ว่าไปเปิดดู YouTube เป็นร้อยคลิปจนเจอ เป็นไงปุ่ม Turbo
โคตรดี อยู่ด้วยกันอีก เอ้า เอางี้เลยเหรอ เวน
<laughs> ซ่อมยานซ่อมยานโคตรโกงเลย โกงเกม ใช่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  ไม่ติดอีกแล้ว เด็ก เฮ้ย เอาหมึกมา
ไอ้เหี้ย ไม่ให้เดินด้วย วิว
<laughs> มันทำอะไรกับปลาหมึกอ่ะ ต้องตีมันอ่ะ
มันบั๊กมันสติ๊กไว้งั้นเลยแหละ
เดินเดินเอ้ย ชิดมุมชิดมุม
ได้เหรอ
อย่างเงี้ยเออ ผมซ่อมให้อุ้ยชิบหายแล้ว ออนหยิบไอ้เขียวๆมาให้หน่อย โอเค
มึงเรียกเพื่อนมาปะเนี่ย
เดินหัวปลาหมึกมา
ได้หัวปลาหมึกมาเฉย อ้าวตรงนี้ไม่ใช่ The End of the Universe หรอกเหรอเนี่ย
เป็นพื้นที่ใหม่ ไป เนี่ย get out the job going to เออกูแล้ว ใครกด Y ได้บ้าง
กูกดไม่ได้
นั่นก็เหมือนกัน
เอาละ
เกมบลัก ต้องใช้เมาส์เหรอเนี่ย กดได้ไหม กดไม่ได้
กดไม่ได้เลย
เมาส์เหรอ อ๋อห้องนั้น เมาส์ห้องนั้นเกมบั๊กเฉย ด่านต่อไปกันเลย เออ
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่ามีไอเนี้ยโผล่ขึ้นมาต้องรีบออกไปทำลาย ถ้าเกิดไม่ทำลายมันก็จะทำให้ตึงหนืดอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เอาอยู่ข้างหน้า นี่อะไร โอ้ยกูต้องไปไหนวะ โอ้ยเหี้ยตึงหนืดจริง เอาไว้ไหนอะ ไว้ฝั่งนู้นอ้อ เปิดประตูตรงไหนวะ
ต้องเหยียบปุ่ม เฮ้ยมันไม่ได้ <laughs> นะ
เหยียบไม่ดี อ๋อ เราต้องเอาไอ้ที่นี่ไปไว้ห้องข้างหลังเหยียบปุ่มไม่ดีอะ เหยียบปุ่มไม่ดี
มันต้องไปชาร์จก่อน
เอา ชาร์จตรงไหนวะ อ๋อข้างหน้า
เอ้ย
ลอยไปเรียบร้อย
โอ้ยจะเงืดจะเงืด เร็ว
ย่าไม่ เอาใหม่ไหม มึนแมปไปหมดเลยอ่ะ
โคตรฮา ไปไปไป เฮ้ยลืมตั้งไมค์ก่อน โอเค
ไปเอาไปเก็บ
ฝากกดปุ่มด้วย เอ้ย เฮ้ยกดปุ่มอีก ทำยาให้
ไปเอาไอ้เขียวๆมาไว้ข้างหน้า เหยียบปุ่มไม่ดีเหยียบปุ่มไม่ดี
แล้วสาวคนจะเป็นไงนอ หยิบปุ่มหยิบปุ่ม
แกเหยียบ
ลองเหยียบบ้าง เฮ้ย ไปเลย
เหยียบปุ่มไม่ดี
ไม่มีไปไม่ได้
อ้าวเหยียบ
โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหยียบปุ่มเหยียบปุ่มเหยียบปุ่ม ไอ้ยังไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้นี่ โอเค ไอ้ยาระเบิด เหยียบปุ่มเหยียบปุ่ม
เหยียบปุ่มไม่ดี
ได้ เฮ้ยหยิบปุ่ม ไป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 
โอ้ยเหี้ยแล้ว เหยียบปุ่มทีเหยียบปุ่ม
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยโทษโทษโทษเกมมันไหม
<laughs> รู้ระทึกมากครับ
<laughs> เฮ้ยเอ้ยก็ชิบหาย เอาไง
เอาละ
ไม่ถูกโอ้
เอ้ยหยิบหยิบหยิบ
เยอะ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 
เหยียบให้กูด้วย
เยอะเยอะ
เอาไปไป
อีกอันนึงอีกอันนึง
อีกสองอันเลยอะ ข้างหน้าข้างหน้า
เยอะเกินเยอะเกินช่างมันเถอะ
เร็วข้างหน้าเออ
ไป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 เหยียบเหยียบอีกแล้วอีกแล้วไปไป
เอ้ยเดี๋ยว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 ทางนี้ไปไม่ได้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  เออมึงมาตรงนี้แล้วกูจะเหยียบยังไง
โอเค
ขอบคุณ ไอ้เหี้ยนี่
เหยียบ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  ไปไปไปเลยเดี๋ยวชินซ่อมเอง
เฮ้ยแกต้องออกมาก่อนดิ เหี้ยถึงเนิร์ด เดี๋ยวเอาเขียวเขียวมาก่อนเขียวเขียวโว้ย เอาไปเอาข้างบนก็ได้ อ่ะเรียบร้อย
มันไหม
ถึงเนิร์ดถึงเนิร์ด
เออ พอละ
ดูหน่อย โอ้ไว้ก่อนดีกว่า
<laughs>